วันนี้ที่เราจะคุยกันก็คือเรื่องที่เอ่อเมื่อไหร่ที่เราจะวินิจฉัยว่าเป็นมีลูกยาก
อืม อ่าอันนี้เราต้องสวัสดีเขาก่อน
เราจะทำยังไง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หมอแพรวค่ะ
หมอขิมค่ะ Dr Praew Dr Kim TV
หมอสูประตูถัดไป
เย้ เวอร์ไหม เวอร์มาก
อันนี้ตัดออกแล้ว
ไม่ไงก็คือดี
ไม่ตัดเหรอ
ใช่ใช่ดี
ดีแล้วเหรอโอเค
โอเค
วันนี้เราจะพูดเรื่องอะไรคะ
เออ นั่นน่ะสิ ก็เป็น topic ที่แบบคนถามเราเยอะ
อ่า
อ่า เพราะว่าในฐานะที่เป็นหมอสูแล้วก็เป็นหมอรักษามีบุตรยาก
อ่า
ก็คือเริ่มต้นเลยอ่ะ อ่าถ้าถ้าเป็นคนรู้จักกันใช่ปะเขาก็จะเริ่มต้นถามเราก่อนว่า
อืม เมื่อไหร่ เอ้ย จะรู้ได้ไงคะว่าหนูมีลูกยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวทำไมเธอรู้ว่าเขาถามอะไรฉัน เดี๋ยวก่อน
ฉันเป็นกุมาร
โอเคได้
นางเป็นน้องกู
โอเค น้องกุกก็คือน้องจองกุกนะคะ คุณผู้ชม
เออ น้องโจกุค่ะ
น้องจองกุกก็คือ อ่ะเดี๋ยวจะ
น้องโจกุคือคนนี้ค่ะ คนนี้
อ่ะ คนนี้เหรอ ไม่ใช่ อันนี้พี่โรเบิร์ต
ไม่ใช่ เออตลกเกินไปละ
สวัสดีค่ะ ใช่
อ่าเขาก็จะถามว่าเมื่อไหร่ถึงจะรู้ว่า เอ้ยนี่แต่งงานมาแล้วอะค่ะ เมื่อไหร่ถึงจะรู้ว่าแบบ หนูมีลูกยากคะคุณหมอ
ต้องถามใครดี ต้องถามเรา
ถาม ถามเธอสิใช่
ต้องถามเราสิใช่ โอเค ใช่วันเนี้ยเพราะฉะนั้น
อืม
topic ที่เราจะพูดกันนะคะ เข้าเนื้อหาเร็วเนาะ
เร็ว
เร่งมากเลยเหมือนจะรีบไปทำอะไร
พอแล้ว
โอเค พอละเนาะโอเค
เออ อันนี้คุณผู้ชมอยากรู้แล้วว่าแบบ เออ เมื่อไหร่ถึงจะมีลูกยากคะ
อ๋อโอเค
ถึงจะรู้ว่ามีลูกยากเออ
โอเค อ่ะวันนี้ที่เราจะคุยกันก็คือเรื่องที่เอ่อเมื่อไหร่ที่เราจะวินิจฉัยว่าเป็นมีลูกยาก
อืม อ่าอันนี้เราต้องสวัสดีเขาก่อน
เราจะทำยังไง สวัสดีเขาก่อนดีอ่ะ
อันนี้ก็คือ topic อันสำคัญของเราที่เราจะพูดถึงกันในตลอดช่องของเรานะคะ ก็คือคุณ
เธอเคยดูคุณแจ็คกี้ไหมที่เขามีน้องบองอ่ะ
แจ็คกี้อะไร
น้องบองก็คือก็ต้นกระบองเพชรอ่ะ
ใคร เออ
อ่า ต้นกระบองเพชรแล้วก็ที่แบบมันจะมีพีคคำพูดเราอ่ะเธอเคยเห็นไหม
หรอ น่ากลัวจังเลย อันนี้คือกุมารเหรอ
เออเป็นเป็นเป็นตุ๊กตาไงเออ
อ๋อ
แต่ว่ามันจะมีพีคคำพูดเราอันนี้คือน้องบองเวอร์ชั่น
หัวฉันหมอสู
หมอสูประตูถัดไป ดี
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ตอบคำถามสักที
อ๋อโอเค
อ่ะ เออคนไข้ก็คือมาถามว่าแบบ เอ้ย เมื่อไหร่ถึงจะรู้ว่าแบบมีลูกยากคะเนี่ยแต่งงานกับแฟนมานานแล้วเนี่ยยังไม่มีลูกสักที
อ่า อืม อืมอ่ะ
เออ
อ่ะ ถ้าเป็นทางการแพทย์เลยนะ ถ้ามีลูกยากเนี่ยก็คือเราจะนับตั้งแต่เราเริ่มปล่อยมีลูกก็คืออ่ะยุ่งกันสม่ำเสมอ
อืม
ไม่ได้คุมกำเนิดหกเดือนถึงสิบสองเดือนก็คือประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปี
อืม อืม
แล้วยังไม่ตั้งครรภ์อืมมีเพศสัมพันธ์กันสม่ำเสมอเนี่ยก็ต้องประมาณอ่าสัปดาห์ละสองถึงสามครั้ง
อืม อืม อืมเอ๊ะแต่ว่า
อืม แล้วก็ไม่คุมกำเนิด อืมอืม
แต่ว่าหนูหลังนอกได้ไหมคะ แฟนแบบ
หลังน้องก็ไม่นับลูก
ไม่นับเนาะอ๋อไม่นับ
ไม่นับลูก
นับนะคะ
นั่นก็ถือว่าเป็นการคุมกำเนิดวิธีหนึ่ง
อืม
อืม
หลังแต่ว่าหลังข้างนอกน้องน้องน้องอสุจิเราก็ไม่เข้าไปในนี้สักทีนะคะ เออ ไม่ได้
เอ อก็ยากเกินไปอยู่ไม่ได้ไม่ได้
เออเออ เนาะ
อืม ใช
ถ้าของคุณผู้ชายอย่างเงี้ย
่
เราจะดูอะไรบ้าง
อืม อ่ะคุณผู้ชายก็จะมีการดูจากอ่ะมีตั้งแต่เริ่มซักประวัติแล้วเนาะดูว่ามีอะไรที่เป็นตัวน่าสงสัยทำให้สเปิร์มมันผิดปกติหรือเปล่า
อ่า ปัจจัยสำคัญคือน้องน้องอสุจิของเราเนี่ยแหละ
อ่าทำไมนะคะพี่แพลว
เพราะว่าถ้าน้องอสุจิเนี่ยไม่แข็งแรงแล้วทำยังไง ปกติแล้วเนี่ย การที่จะมีลูกได้เนาะก็คือจะต้องมีทั้งผู้หญิงและผู้ชายที่แข็งแรงใช่ไหมมีทั้งไข่แล้วก็น้องอสุจิที่แข็งแรงเนาะ
อืม อ่าฮะ
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยหลัก ๆ เลยเนี่ยเราก็คงต้องประเมินเรื่องของอสุจิก่อนถูกไหมอ่า
อืมใช
ซึ่งเขาจะดูอะไรบ้าง
่ อืมอสุจิเนี่ยเขาก็จะมีการตรวจวิเคราะห์ความสมบูรณ์ของอสุจิพี่แพลวเออเขาก็จะมาดูว่าปริมาณของอสุจิเยอะดีไหมเอ่อการวิ่งของมันการทำงานของมันอะไรประมาณเนี้ยเออมีความสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหนรูปร่างหน้าตาเนี่ยดูโอเคหรือเปล่าประมาณนี้ค่ะ
อืม อ่า อืม น้องจะวิ่งไปข้างในโพรงได้หรือเปล่า
ใช
ในอุโม่ งค์ของเรานั้น
ใช่
เพราะว่าระยะทางเนี่ยก็ไกลมากสำหรับตัวน้องอสุจิหนึ่งตัวนะคะทำไมเรียกว่าอสุจิอ่ะ
อืม น่ารักไง
เออ น่ารักเนอะ
ดูน่ารักใช่โอเค
เออ
ทีนี้ให้พี่แพรวเล่าให้ฟังบ้างว่าแล้วถ้าคุณภรรยาล่ะถ้ามาเจอคุณหมอสูหรือว่าคุณหมอที่รักษาเรื่องการมีลูกใช่ไหมคะ
โอ้ อืม อืม
จะต้องได้รับการตรวจอะไรบ้างเพื่อดูว่าแบบมีสาเหตุอะไรที่ทำให้มีลูกยากไหม
อืม โอ้ยนอกจากประวัติแล้วใช่ไหมอันนี้อายุผู้หญิงสำคัญเลยเนาะอ่าเพราะว่าจากประวัติเอ่อจากการที่เราความรู้ของแพทย์ที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยเนาะเออถ้าผู้หญิงที่อายุมากกว่า
อ่าถูกต้อง อืม
35 ปีเนี่ย เราจะเห็นว่ากราฟการตกไข่เนี่ยโอ้ยน้อยลงอย่างรวดเร็วเลยเนาะ
อืม
มันไม่ใช่การจำนวนปริมาณไข่อย่างเดียวเนาะก็คือคุณภาพของไข่ด้วย
อืม
อืม มันก็จะแบบน้อยลงเนาะอันนี้เหมือนเข้าตัวเองหรือเปล่าอ่ะใกล้แล้วเนาะ
อ่า ยังสี่อีกสิบปีนะ
อ๋ออ๋อยี่ห้า
ใช่
เออ อันเนี้ยน้องเด็กมหาลัยดูอยู่ไม่ได้อายุเท่าหนูเลยค่ะ
เออ
ไม่ได้สิ
ไม่ได้เหรอ
เออ ทีนี้พอคุณคุณผู้หญิงที่อายุมากขึ้นแล้วเนี่ย
เออ
เออ เราอาจจะต้องมีการประเมินดูว่า เอ๊ะ ปริมาณไข่ของเราที่เหลืออยู่ในรังไข่เนี่ย มันเยอะหรือเปล่าเนาะ
อืม
มันยังมีเหลือดีหรือเปล่า พอที่จะตกหรือเปล่า หรือพอที่จะเข้าสู่ในการรักอ่ากระบวนการการรักษาหรือเปล่าเนาะ
อืม
อันแรกเลยเนี่ยก็คือเราจะประเมินได้จากอะไรอัลตราซาวน์เนาะ อัลตราซาวน์ทางช่องคลอดนั่นแหละ
ใช่ใช่
เออที่ดูว่าแบบ อ่า ยังเหลือเห็นคร่าวๆได้ว่า เอ๊ะ ไข่เนี่ยมีจำนวนกี่ฟองในไข่เราเนาะ ก็จะเห็นว่าแบบมีจำนวนอยู่ประมาณเท่าไหร่เนาะ
นี่เออเลิศ
เออ ซึ่งปกติมีอยู่กี่ใบนะพี่ขิมยี่สิบใบ
<laughs> พันเยอะไปเยอะไป
เออซึ่ง
เออ
อ่าถ้าเกิ ว่าอยู่ปริมาณน้อยๆเนาะมองไม่ค่อยเห็นบางคนอายุมากๆ คุณผู้หญิงที่อายุมากๆแล้วกังวลอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อืม
35 หรือยิ่งมากกว่า 40 ปีนี่ยิ่งกังวลเนาะเออแล้วก็อาจจะใช้ตัวช่วยอื่นก็คือการใช้ฮอร์โมนเนาะก็คือเป็นการเจาะเลือดประเมินอีกทีหนึ่งก็คืออาจจะมีฮอร์โมนสักแบบสองสามตัวที่ใช้ในการประเมินได้ว่า
อืม
เอ๊ะน้องไข่ของเราเนี่ยยังเหลือเยอะไหมอืม แล้วก็พิจารณาเข้าไปสู่การรักษาต่างๆเนาะเออ
อือหือ อืม
ทีนี้ พอเรารู้แล้วประเมินแล้วของคุณผู้หญิงคุณผู้ชายสองฝั่งแล้ว เอ๊แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าสาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเกิดจากอะไรอะพี่ขิม
สาเหตุเหรอ
อืม
พี่แพรวอาจจะลืมไปบางอย่างของคุณผู้หญิงอะนอกจากเราประเมินไข่อะพี่แพรว
อืม อืมอืมอืม
มันก็จะมีปัจจัยอื่นๆที่ต้องอาศัยเอ่ออวัยวะเหล่านี้เพื่อการปฏิสนธิและท้องด้วย
อืม ตับนั่นเองนะคะ
ทำไมรู้ เนี่ยว่าจะยิงเข้าตับเลย
เออ เออ ตับท้องไม่ได้
เอ อ ไม่ได้สิ โอเค
เออ
คือก็คือ
ก็คืออะไรคะ
ก็คือท่อนำไข่ค่ะ เนี่ยเขาเขาเนื้อหาตลอดเขาเนื้อหาตลอดคืองงมาก
เขาเนี่ย ทำไมฉันไปตับ อีกนิดนึงคือฉันจะไปปอดแล้วนะ
เออ
ตรงนี้ตรงนี
ก็คือท่อนำไข่ค่ะคุณผู้ชมก็จะมีการตรวจประเมินท่อนำไข่ด้วย
้
กรณีที่เราอะ
อืม
plan ว่าเออจะรักษาเพื่อการมีบุตรโดยวิธีที่ที่อาศัยธรรมชาติค่อนข้างมากก็คือมีการปฏิสนธิในร่างกายยังไงก็ต้องมีท่อนำไข่ที่ดี
อืมอืม
ก็การตรวจท่อนำไข่โดยเบื้องต้นก็จะดูจากการตรวจอุลตราซาวด์ก่อน ซึ่งก็จะบอกในคร่าวๆว่าท่อนำไข่เราเนี่ยมันบวมหรือเปล่า
อืม
นะถ้าเกิดว่าไม่มีการบวมเนี่ยอาจจะบอกได้เพียงคร่าวๆเท่านั้นแหละว่าไม่มีการบวมแต่ว่าจะดูว่ามันใช้การได้แล้วไม่มีการตันเนี่ยอาจจะต้องอาศัยการตรวจที่มากขึ้น เช่น การฉีดสีเราถ่ายภาพเอ็กซเรย์ดูพวกนี้เนาะ
อืมเขาก็จะฉีดตรงนี้เนาะ
ใช่ประมาณนั้นซึ่งก็คงคงเลือกตรวจเป็นกรณีไป
ทีนี้ อืม อืมแล้วเราจะท่อนำไข่โอ้ยอีกอันหนึ่งที่เราลืมไปเนาะ
ได้เนาะ ใช่
เออ ก็คือโพรงมดลูกเนาะทีนี้ถ้าโพรงมดลูกเราผนังมดลูกเราไม่ดี
สำคัญเลย
มีติ่ง มีก้อน เนาะมันก็ฝังไม่ได้ถูกไหมก็เลย bye bye ลาก่อนดีกว่าออกไหม
เออ ดี โอ้
พินออกแล้ว
โอเคอ่ะ
เออดีไหม
ดี
ตลกจังเลยอะ
นะ
เออฮาจังเลยอะพอเรา
เออ
เอ่อรู้แล้วว่า เอ้ยท่อนำเราฉีดสีรู้ท่อนำไข่แล้วเนาะอะไม่ตันสีออกผ่านได้
อืม
ลองดูแล้วว่า เอ๊ะตรงในโพรงมดลูกเราไม่มีเกาะไม่มีก้อนไม่มีติ่งไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออเราจะทำยังไงต่อไปดีกระบวนการรักษาของเรา
อืม มันก็ขึ้นกับสาเหตุที่เราตรวจเจอเนาะ
อืม
ว่าหนึ่งเลยเราเป็นภาวะมีบุตรยากจริงหรือเปล่า
อืม
สองถ้าเป็นภาวะมีบุตรยากจริงอะเป็นจากสาเหตุอะไร ของฝ่ายหญิงมีสาเหตุอะไรบ้าง ของฝ่ายชายมีสาเหตุอะไรบ้าง แล้วจะได้เลือกวิธีการรักษาที่เหมาะสมกับคู่ของเราพี่แพรว
อืม
อืมสำหรับวันนี้ถ้าอย่างนั้น เราคงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ
อย่าลืม บอกสิ
โอเค
อย่าลืม กดไลค์
กดแชร์ ให้พวกเราด้วยนะคะ
Subscribe
บ๊ายบาย.